กรวะครู เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสุดใจสุอาบชื่อเล่นนิด เป็นเตรียมจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญ3ค่ะปัจจุบันอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ จะมาขออนุญาตส่งการบ้านค่ะ จากที่ ส่งการบ้านเมื่อ ครั้งก่อนค่ะจากการที่ว่าเจ็บตาค่ะ แล้วก็การบ้านตัวนี้ก็ต่อเนื่องค่ะ จากการที่กล่าวก่อนที่ว่าเจ็บตาคิดว่าฝุ่นละอองเข้าตาค่ะ ก็ ตามันแดงมากค่ะ แล้วก็มันมีตัวที่ว่ามันอยากพิสูจน์ว่า อาหารริดร้อนอ่ะมีผลต่อตามากน้อยแค่ไหนอ่ะมัน คือตัวอยากพิสูจน์ตัวนี้ด้วย มันก็เลยกินอาหารริดร้อนที่เป็นเกาลัดไปเยอะค่ะมันก็เลยทำให้ตาแดง แล้วพอไปตะมานพี่ที่ตะมาน เขาก็กังวลค่ะเขาก็เลยให้ไปหาหมอพอไปหาหมอมาหมอก็ให้ยามากินตอนแรกก็จะไม่ใช้ยาเป็นปัจจุบันค่ะ แต่มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้เราทดลองใช้ดูว่ายาแผนปัจจุบันกับยาแพทย์วิถีธรรมที่เราปฏิบัติอยู่มันมีผลแตกต่างกันยังไง ก็ลองใช้ไปค่ะพอเอา ใส่ยาก็ยามันเป็นยาป้ายแล้วก็ยาหยอดตาใส่ไปแล้วมันเจ็บมากค่ะ ก็เลยจากตาแค่แดงเฉยๆกับทำให้ตามันบวมขึ้น พอมันบวมขึ้น มันเป็นเพราะว่าไอ้มันไม่ถูกกับเรามันทำให้เราตาเราบวม แล้วจากนั้นมาก็ได้ไปบอกหมอว่าเราใช้ตัวนี้ไม่ได้มันไม่ถูกกันค่ะก็ เลิกใช้ไปค่ะแล้วก็มาใช้น้ำสมุนไพรในตัวมันทำให้ดีขึ้นมากค่ะ ก็ได้ จากนั้นมาพอตามันเริ่มหายแล้วมันก็มาปวดหูต่อค่ะมาปวดหูประมาณ4 วันค่ะ แต่ว่าที่ปวดหูนี้ไม่ได้บอกค่ะแต่วันสุดท้ายเปิดไปพูดว่าตอนนี้ตามันดีขึ้นแล้วแต่ปวดหูอยู่ทางหัวหน้าก็จะให้ไปหาหมออีกค่ะ แต่ ก็ ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าตัวเองได้มาทดลองทางแพทย์วิถีธรรมมันทำให้ดีขึ้นเยอะค่ะแต่ถ้าเราไปใช้ยาแผนปัจจุบันอะ มันไม่ได้ค่ะมันมีอาการหนักค่ะคือจากการที่ไม่สบายครั้งนี้มันทำให้รู้อะไรเยอะมากค่ะ มันทำให้เรียนรู้ว่ายาแผนปัจจุบันกับยาแพทย์วิถีธรรมที่เราใช้อยู่ อันไหนมันมีประโยชน์มันได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนกันได้เรียนรู้หลายๆอย่างค่ะ แล้วจากที่เจ็บหู เจ็บหูมา4 วันก็ได้ดูแล ด้วย ยาแพทย์วิถีธรรมยาข้าวเม็ดค่ะตัวที่ไม่เคยใช้ก็ได้เอามาใช้ค่ะ แล้วจากเจ็บหูมา4 วันก็มาเจ็บคออีกค่ะ มาเจ็บคอประมาณ2 วันค่ะตอนที่เจ็บหูก็ได้ตั้งจิตขอโทษขออโหสิกรรมค่ะเพราะว่าไปชอบไปกินอูหมูด้วยค่ะ แต่ตอนที่เจ็บคอนี่เจ็บแค่2 วันเพราะว่าตัวเองไม่ชอบกินกอค่ะไม่ชอบกินกอไก่ ก็รู้สึกอาการมันหายเร็วขึ้นค่ะ แต่จากที่การที่ไม่สบายครั้งนี้ทำให้ได้เรียนรู้การดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะดูแลกันได้รู้การ ดูแลว่ารักษาดวงตายังไงดูแลหูยังไงดูแลคอยังไง แต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรมากมายกับครั้งนี้ค่ะจากที่ตัวเองไม่เคยไม่สบายมาก่อนแข็งแรงมาตลอดแต่มาเจอเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ได้เรียนรู้อะไรละเอียดมากขึ้นค่ะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะชีวิตคือการเรียนรู้นะคะทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดเพราะเราได้เรียนรู้ใช่ไหมคะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นก็ไม่ได้บทเรียนนี้ ได้เรียนรู้เรื่องของยาแผนปัจจุบันก็มีประโยชน์ในบางเหตุการณ์บางช่วงที่จำเป็นต้องใช้แต่ส่วนใหญ่พวกเราที่มาเรียนรู้การพึ่งตนก็จะ ใช้หลักการพึ่งตนเต็มที่ไปก่อน ในบางอย่างถ้าจำเป็นต้องใช้การแพทย์แผนปัจจุบันเราก็จะเลือกใช้ให้ เหมาะสมที่ คือเราเลือกวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายไปก่อนซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายนี่แหละสามารถที่จะช่วยให้พ้นทุกข์นั้นไปได้แล้วนะคะก็เลยทำให้พวกเราได้มาใช้หลักการพึ่งตนเนี่ยเป็นหลักเลยแล้วเราก็เห็นว่าบางอย่าง การใช้ที่เกินไปการใช้การแพทย์ที่เกินจำเป็นไปก็เกิดโทษได้เหมือนกันด้วยนะ บางอย่างเกินจำเป็นก็เกิดโทษได้ค่ะเราก็จะมาบูรณาการพวกเราเรียนรู้ก็คือบูรณาการ
ก็รู้
การแพทย์ทุกแผนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดใช่ไหมคะ ว่าเราจะเลือกใช้แผนไหนเอาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดณเวลานั้นตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่าแผนนี้แหละแผนไทยเนี่ยจริงๆในการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยก็คือมีแผนไทยใช้สมุนไพรต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการแพทย์ทางเลือกแขนงอื่นๆด้วย
ค่ะ
ที่ใช้ สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายใกล้ตัวที่เราเอามาใช้ ในการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นกุศลของสุดใจที่จะได้มาเรียนรู้วิชาพึ่งตน ให้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแม้แต่เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมก็ไม่ได้แปลว่าเราทำการ ศึกษาคือทดลองยาแต่ละเม็ดได้ครบนะบางท่านยังไม่ครบนะคะ ได้ฝึกแช่มือแช่เท้าก็ตอนไปค่ายเท่านั้นก็มีนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยยังไม่เคยทำเลยหรือบางท่านเนี่ยไม่เคยอบเลยที่บ้าน แต่ไปอบก็ต่อเมื่อไปค่ายที่มีที่อบมีบางค่ายมีที่อบนะคะเราไปค่ายก็เราก็ได้อบที่นั่น แต่ว่ากลับบ้านก็ไม่ได้ทำเห็นไหมคะอย่างอาสมใจที่ส่งการบ้านเมื่อสักครู่ก็ได้ทำการอบตัว เมื่อมีปัญหานี่แหละเราจึงขวนขวายในการแก้ปัญหา สุดใจก็เลยเป็นโอกาสดีเลยได้ทำ
ค่ะคุณรู้
หลายอย่างเพิ่มขึ้นนะคะได้เปรียบเทียบด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้นี่แหละสรุปแล้วก็คือชีวิตเรามีโอกาสได้เรียนรู้กับทุกสถานการณ์เลยนะคะแล้วเราเอาประโยชน์จากทุกสถานการณ์ให้ได้ด้วยเราได้เรียนรู้จิตใจคนด้วยว่าถ้าไม่มั่นคงในการพึ่งตนเนี่ยก็จะหวั่นไหวใช่ไหมเราก็ได้เข้าใจท่านใช่ไหมคะว่าหวั่นไหวแล้วทีนี้พอหวั่นไหวก็จะไปพึ่งผู้อื่นนั่นแหละ
ค่ะคุณรู้
ก็มีศรัทธาใครก็จะไปพึ่งคนนั้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าพึ่งตนเองได้นี่เบื้องต้นเราจะพึ่งตนเองก่อน แล้วเราก็ประเมินได้ด้วยว่าแนวโน้มของการพึ่งตนเองของเราเป็นยังไงมันแนวโน้มดีอยู่เรารู้ว่าโรคเนี่ยมันเกิดขึ้นมันไม่ได้หายได้ทันทีหรอกแต่มันมีบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะก่อนจะไปถึงหายซึ่งตัวนั้นเราก็ประเมินค่ะ
ค่ะคุณรู้ มันได้ทดลองเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยค่ะคุณรู้ว่าเป็นปัจจุบันกับเป็นวิถีธรรมมันต่างกันยังไงมันเห็นผลชัดเจนมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ยินดีกับบทเรียนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเชิญพี่น้องเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ค่ะพี่นิดก็ได้ เป็นหมอ specialist ในเรื่องของ อะไรนะหูตาจมูกนะคะ
ใช่ใช่น้องออนไม่ครบเลย
ค่ะ ค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะพี่นิดค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ขอโอกาสเสริมนิดนึงนะคะน้องนิดถ้าสมมุติว่าเวลาเราจะหยอดตาเทคนิคที่พี่ใช้อยู่นะคะถ้าจะหยอดตาหยอดยังไงไม่ให้แสบหยอดยังไงไม่ให้ระคายเคืองมากที่สุดก็คือใช้วิธีหยอดจมูกก่อนค่ะ
ค่ะ
คือมันจะมีจมูกหูตาใช่ไหมคะข้างบนเนี่ยที่เราจะเคลียร์ค่ะถ้าเราหยอดจมูกก่อนนะคะพิษที่มันเยอะๆที่เรามีอยู่เยอะๆมันจะออกมาทางจมูกก่อนมันระบายออกมาทางจมูกก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม ค่ะ
ไปหยอดหู ก็สมมุติว่าเรามีพิษอยู่10มีอยู่ 10% ใช่ไหมคะ เราระบายออกมาทางจมูกแล้วประมาณ5% ครั้งแรกนะคะมันจะ พิษมันจะ ทะลุออกมามันจะพลั่งพลูออกมาแหละมันจะฝากกันออกมามันจะออกมาทางจมูกก่อน พอทีหลังเราไปหยอดหูพอหยอดหูเขาก็จะไปออกทางหูอีกประมาณ 20-30%
อืม อื ม
แต่ทีนี้มันเหลือที่ตามันน้อยเราจะไม่เกิดการกระแทกมากเกินไปเราจะไม่แสบเกินไปอะค่ะ เราจะหยอดได้สบายสบายเวลาเราใช้สมุนไพรในตัวหรือน้ำสกัดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เทคนิคที่พี่เคยทำมานะคะเคยลองมาค่ะเคยลองมาแล้วมันได้ผลแต่ถ้าสมมติว่า
อ๋อ
เรามีปัญหาเรื่องตาตาแดงเจ็บตาคันตามากปุ๊บหยอดตาเลยนี่จะแสบมาก มันจะรู้สึกแสบมันจะกระแทกมากอ่ะ ก็ลองดูนะคะอันนี้
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะเรื่องการหยอดตานี่ความรู้สึกเนี่ยที่แตกต่าง ถ้าเราปกติไม่ได้มีความเจ็บป่วยอะไรเกี่ยวกับตานะคะ การหยอดตาตอนตื่นนอนกับก่อนนอนเนี่ยมันก็แสบต่างกันนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเราจะ คือถ้าตอนกลางวันเราจะโดนแสงแล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้นน่ะ ตาจะแห้งอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะพอตอนเย็นถ้าเรามาหยอดตาหลังจากนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกแสบมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้าตื่นมาหยอดตาจะแสบไม่มากเท่าบางทีก็ไม่ได้รู้สึกแสบอะไรแบบคือน้ำหนักของความรู้สึกว่ามีอาการแสบตาจะน้อยกว่าเพราะว่า เรามีน้ำหล่อตามากอยู่ แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปกระทบกับแสงเสียงต่างๆที่ทำให้ตาเราแห้งด้วยค่ะน้ำเนี่ย พอกระทบเนี่ยมันจะมีพลังความร้อนด้วย ก็เลยจะแตกต่างกันเหมือนกับที่พี่โสภาบอกว่าถ้าเอาความร้อนออกไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
นะ มันฉุกเฉินช่วยเขา
มันก็จะเหลือไม่เยอะใช่ไหมคะที่จะให้เรารู้สึกความรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะถ้าไม่ใช่มีอาการนะปกติถ้าเราหยอดแต่ถามว่าเราต้องหยอด ตอนที่มันตอนก่อนนอนด้วยไหม ถ้าเราหยอดตาก่อนนอนเราก็ลดความร้อนได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า เทคนิคที่พี่โสภาบอกก็แสดงว่าเราต้องหยอดทั้งจมูกหูตาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยให้เรา ระบายพิษได้ดียิ่งขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเราในเรื่องของการระบายพิษนะคะ อย่างการระบายพิษแบบหยอดหูหยอดตาหยอดจมูกนี่เช่นกันค่ะบางทีบางท่านก็จะทำเมื่อมีอาการเจ็บป่วยจริงๆเป็นวิธีการที่เราส่งเสริมสุขภาพได้ด้วยนะคะ หมายถึงส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้ด้วยก็คือการทำในวิถีชีวิตของเรานี่แหละ แล้วเราก็จะได้ลดความร้อนจากช่องทางต่างๆเนี่ยของเรานะคะความร้อนอย่างสมองเนี่ยเขาก็จะระบายพิษออกมาทั้งตาหูจมูกนี่แหละค่ะก็จะช่วยลดความร้อนในส่วนที่เกี่ยวข้องจริงๆก็คือ
ทำทุกวัน
สรุปสุดท้ายเขาก็จะลดความร้อนได้จากร่างกายของเรา ค่ะ ก็เลยได้เสริมใช่ไหมคะว่าทำวิธีนี้ด้วยอีกวิธีหนึ่งเป็นประจำได้นะคะ
ค่ะกูรู้จะได้ทำทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เฉงขอเสริมพี่โสนะคะ ประสบการณ์ของเฉงก็คือเฉงเป็นหอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจมูกกับคอเนี่ย ก็จะร้อนเผามากเลย แต่การหยอดของเฉงเฉงก็เริ่มจากหูตา ก่อนค่ะ คือไอเรารู้ว่าตรงกลางของตรงเนี้ยมันเชื่อมกันหมดค่ะ หูตาจมูกคอปากเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอจุดแถวเนี้ยมันลงไปครั้งแรกเนี่ยมันจะกระแทกค่ะ เพราะนั้นมันเป็นการที่แต่ละคนถ้ามีช่องทางพวกนี้เขาก็จะรู้ว่าเอาช่องที่ยังไม่เจ็บก่อนนะ <laughs> ช่องที่ยังไม่มีอาการก่อนค่ะแล้วสักพักค่อยกลับมา ในส่วนที่มีอาการค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณครูรู้ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องค่ะ